เอานะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม KARUMA นะแล้ววันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 688 นะครับผมโอเคนะ
จะเติมเกมคิดถึง CookieLand Shop ร้านรับบริการเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ราคาถูก สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่คิดจะเติมเกมอย่าลืมมาเติมกับเรานะครับผมลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแล้วก็จะพามาดูนะครับผมว่าวันที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเราทำอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ควรทำอะไรบ้างเล่นยังไงให้ติด top นะครับผมสำหรับสายคัมภีร์นะคือ ID นี้นะครับผมของผมนะครับผมเป็น ID สายเติมคัมภีร์กับแพ็คข้ามโฆษณานะครับผมเป็นสายเติมคัมภีร์กับข้ามโฆษณานะใน ID นี้นะก็นะครับผมวันนี้วันที่ 3 ใช่ไหมเราจะพามาดูนะครับผมว่าเกมอัปเดตระบบอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม ก็อย่างแรกนะครับผมที่เราควรทำนะครับผมก็ไปที่ร้านค้านะครับผมหลังจากเข้าเกมนะครับผมก็แน่นอนครับผมซื้อพลังงานนะ ผมก็จะซื้อประมาณ 7 ครั้งหรือ 8 ครั้งไปเลยนะครับผมตรงนี้นะผมซื้อ 8 ครั้งแล้วกันอาจจะเป็น 9 ครั้งนะ ซื้อประมาณนี้นะครับผมแพ็คพลังงานนะผมจะซื้อถึง250แล้วก็จะพอนะครับผมแล้วก็ป่องม่วงเราควรซื้อนะครับผมเพราะว่าวันนี้เราจะสามารถจบเวล40 กว่าๆได้นะ พอเราเวล40ปุ๊บเราสามารถไปลงฟาร์มของสีม่วงได้นะครับผมไปลุ้นสีม่วงว่ามันจะออกให้เราหรือเปล่า อันนี้500เพชร ผมกดแค่4พอนะครับผม320นะอีก120ผมว่าเดี๋ยวค่อยมากดละกันนะ180เนี่ย ไว้ก่อนนะผมอาจจะเดี๋ยวมากดทีหลังนะครับผมถ้าผมต้องการนะก็ต่อไปนะครับผมจากการที่เราแบบไปกดแพ็คพลังงานมาแล้วนะไปซื้อพลังงานมาแล้วเราก็จะไปดูที่ quest นะครับผม มาดู quest นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเราต้องไปทำการไล่เก็บ quest ให้หมดทุกอย่างนะผมก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นนะคือเข้าเกมมาปุ๊บทำ quest ให้หมดเลยนะครับผมผมขออนุญาต ไปทำ quest สักครู่นะครับผมก็โอเคนะครับผมตัดภาพมาตอนที่เราทำ quest จนเสร็จหมดทุก quest เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการกดรับ quest ไปนะเรามาดูเวลเราก่อนดีกว่านะ เวลเราก่อนรับ quest ใช่ไหมเรามีเวลอยู่ที่38นะครับผมถ้าเรารับ quest หมดจะได้เวลเท่าไหร่นะมาดูกัน รับขึ้นไปขึ้น39ไหมโอเคนะครับผมเวลขึ้น39นะครับผมรับทุก quest เรียบร้อยแล้วนะ ก็ dungeon ใหม่เปิดใหม่ด้วยแล้วก็อะไรเนี่ยอ๋อฮีโร่ศึกดวล X ปีศาจนะ ศึกดวลฮีโร่ X ปีศาจนะผมเปิดมานะ คือลงก็ดีนะครับผมเพราะมันจะได้เวลนะตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลงนะครับผมกลับไปที่ quest เราก่อน quest เรานะครับผมก็คือผมทำ quest จนหมดแล้วแหละอันนี้มันปีศาจเพิ่งเปิดมา2อันนะแล้วก็อันนี้ต้องรอช่วง มันเปิดนะครับผมตอนนี้มันยังไม่เปิดให้เราลงนะครับผมกิจกรรมตรงนี้นะเรายังตีไม่ได้เนี่ยเราดูดิ เห็นไหมเรายังตีไม่ได้นะครับผมก็คือไว้ก่อนนะครับตรงนี้แล้วก็นี่เลยหากใช้กำลังก็คือการใช้ป่องม่วงนะครับผมว่าเราจะรอเวล40เราค่อยลงทีเดียวนะครับผมสำหรับตรงนี้นะ ก็เลยยังไม่ได้ใช้นะก็ปล่อยไว้ก่อนนะผม4 quest นี้นะ ก็เวลเราจบที่39ใช่ไหม 39 300เราขาดอีกแค่700นะครับผมเราก็จะสามารถขึ้นเวล40ได้แล้วก็ไปที่นี่ก่อน โอเคเราขึ้นได้ถ้างั้นอ่ะ เรามีคัมภีร์เหลือนะครับผมเราสามารถขึ้นได้นะ ตรงนี้เราไปรับของกันดีกว่านะ เช็คชื่อรายวันนะครับผมได้กระป๋องแล้วก็ได้เพชรมา150ลงทุนอัญเชิญอันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็แพ็คนี้นะครับผม นี่ support ที่เราเติมกันไว้ ก็รับเพชร160ทุกวันนะครับผมแล้วไอ้กล่องนี้มาลุ้นแล้วก็กล่องฟ้า1อัน ก็นี่นะครับผมโบนัสสัปดาห์คู่นะครับผม ใครที่กดนะครับผมมันก็จะสามารถรับได้อีกนะครับผมเป็นช่วงเวลา15วันนะครับผมรับของพวกนี้นะก็ที่สำคัญก็คือตรงนี้นะครับผมพลังงาน150รับมาโอเคพลังงานมี350ละ ถือว่าคุ้มนะครับผมตรงนี้แล้วก็นี่เลย กิจกรรมนินจานะครับผมเหมือนเดิมนะผมแล้วก็มารับตัวแดงไปนะผมตรงนี้สำคัญมากนะครับผมเพราะว่า เราจะได้บอมหรือเปล่าอยู่ที่ตรงนี้นะ มอบรูปภาพกิว2ครั้ง เรายังไม่ได้มอบรูปภาพกิวหรอก ผมไม่มีให้อะผมไม่มีอะผมไม่ให้นะ วันนี้ก็ดองไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้588ได้มา3ใบ ผมมองว่าคุ้มนะครับผมกดได้กดไป โอเคได้มา9ใบ เราค่อยๆแบบ หาตัวแดงไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าตัวแดงเราขาดเยอะนะตอนนี้นะ แล้วก็แพ็ค ทาซึมากิอันนี้โอเคตัวม่วงฟรี เพชร300รับมานะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็ login รายวันตรงนี้จะแจกไปทางด้าน ฟูบุกิ SSR นะครับผมร่างแรกนะแต่ว่าเรามีแล้วนะครับผมก็เลย เป็นตัวซ้ำก็ได้เศษมานะครับผมตรงนี้นะ กิจกรรมนะครับผมกิจกรรมมีอะไรบ้างอัญเชิญตัวละครนะครับผมอัญเชิญไปทั้งหมด180ใบนะครับผมเราต้องอัญเชิญทั้งหมด220ใบคือเราขาดอีก40ใบนะครับผมเราจะได้ปู่บอมมานะครับผมตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับผมไอ้กล่องนี้นะคือมีจักรพรรดิเด็กซอมบี้แมนเกียโรแล้วก็ปู่บอมนะครับผมที่ให้ผมแนะนำนะครับผมก็คือทางด้าน ปู่บอมนะครับผมแล้วก็ได้แพ็คอันนี้มาด้วย เอาไว้ทำ SNR บวก ก็แพ็คนี้เป็นแพ็คฟรีกดมาแพ็คฟรี แพ็คนี้นะครับผมใครที่ต้องการก็กดได้แต่ว่าตอนนี้ผม ขอยังไม่กดนะครับผมขออนุญาตยังไม่กดนะแพ็คนี้นะ รางวัลเราก็อัญเชิญไปเท่าไหร่ โอ้ยที่1 400เยอะนะนี่เขาจบ600ได้นะที่1เนี่ย600-700ได้นะ โอเคบิงโกเราก็หลังจากเราทำ quest เสร็จเราก็มารับบิงโก ไม่มีอะไรนะครับผมตรงนี้นะออนไลน์ก็ เรารับทีเดียวก็ได้แต่ผมจะรับไปก่อน โอเคได้ตามมาเอาไปอัพดาว ที่ว่าอุปกรณ์นะครับผมอันนี้เป็น quest สำหรับแบบ quest พิเศษนะ ถ้าเราลงด่านถึงด่าน6เราก็จะได้ของม่วง1ชิ้นตรงนี้ คุ้มนะครับผมได้ของม่วงมาค่อนข้างคุ้ม rank ก็เปิดเรียบร้อยแล้วโอเครับมา เราก็จะไปรับของตรงนี้ด้วยโอเคแสดง11ใบแล้วปะโอเค11ใบ คามุยพัทซึมากินะครับผมแล้วก็ลุ้นมา สีฟ้านะครับผมไม่ค่อยสำคัญ ผมเกลื่อนละโจมตีอะไรมาก็มานะผมค่อนข้างเกลื่อน ตรงนี้เราก็ขาดอีก100แบงค์นะครับผมเราจะได้ตัวดำ10ใบนะครับผมแล้วก็กล่องเลือกโอเคไว้ก่อนก็ต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านกิจกรรมกระบองเหล็กนะครับผมนี่เป็นกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเข้ามาวันที่3ของเซิร์ฟเวอร์นะคือเพิ่งเข้าวันนี้วันแรกนะครับผมใครที่มีงบก็ จัดได้แต่ว่าผมขอแนะนำให้ข้ามนะครับผมตัวนี้นะกระบองเหล็ก คือใครชอบใครอวยอยากปั้นปั้นได้ครับผมแต่ว่าผมข้ามนะครับผมสำหรับกระบองเหล็กนะถ้าผมมีเงินจริงๆผมก็ไม่เอาหรอกนะ2,800ผมเอาไว้ยัด support ดีกว่านะครับผม2,800นะยัด support ขึ้นเวล200ได้เลยนะตรงนี้นะอ่ะ แพ็คพิเศษตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะอ่ะไม่มีอะไรละหมดแล้วนะครับผมตรงนี้นะก็ต่อไปนะครับผมร้านลึกลับก็เปิดมานะครับผมตรงนี้นะใครที่ ขาดอะไรก็เหมือนเดิมครับผมมาซื้อได้ผมก็จะซื้อนี่เหมือนเดิม แล้วก็ตั๋วม่วงจริงๆถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มนะครับสำหรับคนที่ขาดนะแต่ว่าตอนนี้ ตั๋วม่วงมันแจกเยอะผมจะข้ามไปก่อนก็แล้วกันนะตรงนี้นะ แล้วก็เพชร125ได้เงินมานี้ผมกดแล้วกัน อันนี้ผมกดนะผมกดไปก่อนเพราะว่าเผื่อมันใช้เงินเยอะนะครับผมเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน โอ้โห กดไป ตั๋วม่วง5ใบแต่ไม่มีของอะดิไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะปิดไปฮะไม่มีอะไรปิดไป ก็อาจจะทำการขึ้นเวล40กันเลยนะดีกว่านะครับผมตรงนี้นะ แล้วค่าดีประมาณ500ขึ้นเวล40ไม่ดิ แล้วขาดอีก800นี่หว่า ขาด800ขึ้นเวล40นะครับผมเราก็ ลุยทำการเวล up กันก็หลังจากที่เราใช้พลังงานไปสักแป๊บนึงนะครับผมเวลเราก็ขึ้นมาที่เวล40เรียบร้อยนะครับผมที่เปิดใหม่ก็คือ ท้าสู้ราชา dungeon ฝึกฝนแล้วก็ฝึกฝนนะครับผมโหมดฝึกฝนก็จะเป็นทางด้านโหมดจากใน house นะตรงนี้นะอ่ะ นี่เห็นไหม dungeon ฝึกฝนตรงนี้นะเอาสมุดแอร์อัพในบ้านได้นะครับผมตรงนี้นะก็กดข้ามไป ก็ไปมันให้เราเล่นก็เล่นไปครับผมตรงนี้ น่าจะผ่านชิวๆนะครับผมสำหรับด่านแรกนะ ข้ามไปเลย ถ้าไม่ผ่านก็ซวยไปครับผมตรงนี้นะ ถ้าผ่านก็ซวยไป มันไปสอนเราอัพอีกนะตรงนี้โอเคตามมันไปก่อนนะครับผมตรงนี้นะน่าจะไม่ขึ้น top 1ว่ะวันนี้ผมน่าจะตกว่ะ วันนี้ผมน่าจะขึ้นไม่ไหวนะครับผมเพราะว่ามีคนสุ่มด้วงอาชูล่าเรียบร้อยนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ผมนะ พูดก็พูดเถอะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าตรงนี้ค่อยมาอัพ ออกก่อน นี่ผมพาไปดูอันดับก่อนอุ้ยแพ็คเด้งสำหรับแพ็คที่เด้งมานะครับผมบอกเลยว่าแพ็คนี้คุ้ม แพ็คเนี้ยคุ้มมากคุ้มมาก600ได้5ใบแดงกดดิรออะไร ตุ้ม แล้วซื้อได้แพ็คเดียวนะเลือกดีๆนะครับผมสำหรับสายเติมสำหรับผมก็คือผมจะเติมแพ็คนี้นะครับผมแล้วก็นี่แหละได้ตัวแดงมา16ใบแล้ว เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บเล็กผสมน้อยไปเอาปูบอมนะ เราจะพาไปดูอันดับใช่ไหม อันดับตัวละครเราก็นี่เลย นี่ด้วงอาชูล่า3คนแล้วนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ คือคนนี้เป็นด้วง +11 passive 1แล้วก็ด้วง passive 1เหมือนกันไหมโอเค passive 1หมดทุกคนนะครับผมสำหรับด้วงเซิร์ฟเวอร์นี้นะ มี3คนนั่งงอกมาแล้ว เราก็พลังอยู่ที่75นะครับผมเรายังไม่ดันนะ เดี๋ยวเราขอไปใช้ พลังอีกสักครู่นะครับผมอ่ะก็หลังจากที่เราเวล40แล้วใช่ไหมครับผมด่านใหม่มันก็จะเปิดให้เราลงนะครับผมตรงนี้นะเป็นด่านท้าสู้นะครับผม เราก็จะเหลือพลังงานไว้70ใช่ไหมเราก็จะเอาพลังงานมาลงด่านกันด้วย ตอนนี้กดเข้าด่านไปนะครับผมผมก็ขออนุญาตไปเคลียร์ด่านสักครู่นะครับผมตัดไปตอนที่เราเคลียร์ด่านเสร็จแล้วเลยกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะก็หลังจากที่เราไปเคลียร์ด่านทุกด่านจนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมด่านเราก็ตบแท้ง top master ไปแล้วนะครับผมอ่ะเกมมันก็ได้ทำการแจกนี่มานะ หลังจากเคลียร์ด่านเสร็จก็แจกตั๋ว supply อัพดาวแล้วก็ดองไว้ได้ โอเคหลังจากที่เราเคลียร์ด่านเสร็จเราก็กดออกมาเลย เพราะว่าเลเวล40ใช่ไหมเราสามารถลงตรงนี้ได้นะครับผมเป็นทางด้าน อุปกรณ์สีม่วงนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมมาลงที่หลังนะครับผมตรงนี้นะผมขออนุญาตไปอัปเดตอย่างอื่นก่อนก็แล้วกันนะครับผมตรงนี้นะก็ทุกคนนะครับผมไปคำนวณมาแล้วผมน่าจะถ้าผมไม่เติมนะผมไม่มีทางได้ไอ้นี่แน่นอน ไอ้ตัวแดง16ใบนะผมน่าจะอยู่แค่16ใบเพราะผมขาดอีก40ใบใช่ไหมผมจะได้บอม ถ้างั้นผมต้องเติมเพิ่ม ผมต้องเติมเพิ่มเพื่อที่จะได้ปูบอมนะครับผมตรงนี้นะก็ ขาดอีกเท่าไหร่34ขาดอีก24ใบอีก24ใบแล้วก็ แพ็คนี้ก็ได้ปะ24ใบอะ แพ็คเพชรฟรีก็ได้นี่ ผมได้จากเพชรฟรีก็ได้นี่หว่า แพ็คเพชรฟรีอยู่ไหนวะแพ็คเพชรฟรีอันนี้ นี่เรากดอันนี้สัก2อันก็ได้แล้วนี่ อ่ะกดมา แล้วก็อีกใบนึง เราจะได้เท่าไหร่ละ27 27รับอันนี้3อุ้ยไม่ได้ว่ะ ผมไม่ได้ว่ะถ้างั้นผมต้องเติมว่ะ ผมต้องเติมแพ็คนี้ว่ะทุกคน เอ้ยแพ็คนี้ต้องเติมอยู่แล้วนะแพ็คพลังงาน กดไปก่อนนะผมแพ็คพลังงานแล้วก็ที่เราต้องเติมอีกแพ็คนึงก็จะเป็นทางด้าน แพ็คไหนนะแพ็ค โอเคแพ็คอยู่นี่ แพ็คนี้นะครับผมเราต้องเติมนะครับผมก็จะได้ตัวม่วงมา2ใบ ตัวแดง8ใบนะครับผมเราก็ จริงๆไม่อยากกดนะแต่กดไป เพื่อตัวแดงเราครับผม35ใบ ถ้างั้นก็ครบแล้วนะครับผมตรงนี้นะตรงนี้2ใบเป็น37ใบ โอเคเราครบละ40ใบพอดีผมคิดละครบพอดีครบพอดีไป ลุ้นหาปู่บอมกันนะครับผมตรงนี้นะคือสุ่มอีก40ใบแล้วได้ปู่บอมแล้วนะ มาไปที่ตัวม่วงก่อนปะ ขั้นเกลือด้วยตัวม่วงไปเลย เราไม่สนอะไรแล้วนะครับผมเราจะสุ่มอ่ะเราไม่ สนอะไรแล้วสุ่มไป ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตกดทิ้งก่อนนะครับผมตัวม่วงนะ คือมีตัวม่วงปุ๊บแม่งดวงไม่ดีเว้ยทุกคนจริง พยายามอย่าดองตัวม่วงเชื่อผมดองแล้วทำให้ดวงเราไม่ดี เอาอันนี้จริงๆนะผมพูดจริงกะโหลกของฉันหนากว่าโอ้เฮมเมอร์เฮดไอโลน ไอซาตามะคอสเพลย์เป็นซาตามะเอ้ย ไอไม่อยากทำงาน ไปครับผม กดสุ่มแล้วกดข้ามไปครับผมตรงนี้นะเราไม่ได้ซีเรียสอุ้ย สองม่วงกำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้นโอ้ ไอ้แมลงมานะผมไอ้นั่นแหละราชาน่านฟ้าไอ้แมลงมาไอ้แมลงมา แมลงจิงโจ้นะ อันนี้ตัวเหลืองเราไม่กดอะเราไม่กดตัวแดงกันดีกว่านะ เพื่อปูบอมเรานะครับผมอ่ะเรารีบเอาปูบอมไปกดไปเลย มันมาอีกแล้วราชาน่านพิภพ ผมเป็นอะไรกับปีศาจวะ ผมก็ต่อยนะไม่ต่อยดีกว่าขี้เกียจตอนแรกผมก็จะต่อยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวที่ไม่ต่อยอ่ะตัวเดิมออกมาโอ้ ซ้ำสองรอบแม่งเพิ่งออกมาเมื่อกี้ออกมาอีกแล้ว ตอนนี้ผมจะต่อยนะ รอเดี๋ยวผมจะเปิดสูตรตอนนี้ท้องออกแน่นอนเชื่อผม เนี่ยผมจะต่อยนะและข้างหลังเป็นคำว่าพันนะเราดูแมนวัน พันโอเคผมก็ต่อยเลย แล้วมันไม่มีอะไรกระตุกแบบนี้อุ้ยบอกแล้วสีทองบอกแล้วมันเป็นสูตรนะครับผมกดสูตรติดว่ะ กดสูตรติดกดสูตรติดแต่ผิดตัวหรือเปล่าฉันจะรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่ง อะตอมิกเหรอ โอ้ กดสูตรติดแต่ผิดตัวโอ้จะรั่วเลยได้ตัวซ้ำ เอามาอัพดาวนะครับผมคิดในแง่ดี ผมรู้ว่าอะไรกดสูตรติดแต่ผิดตัวนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ ไปรับมา สุ่มครบ200ได้มา4ใบนะครับผมแล้วก็ได้ตัวเอ้ยในนี้มาด้วยหีบเลือกหินพัฒนา UR นะครับผมตรงนี้นะก็เก็บไว้ก่อนนะแล้วกันนะ ตรงนี้เราก็ สุ่มไปทั้งหมด210ใบละอีก10ใบนะอีก10ใบไปสุ่มกัน มาขอกดสูตรอีกสักรอบผมไม่ไหวว่ะ แม่งกดสูตรติดแต่ผิดตัว ผมแค้นอะจังหวะเนี้ย ผมขออนุญาตกดสูตรอีกสักรอบ วันผมขอ One Punch Man ใหม่ วัน พันไปวันพันแต่เมื่อกี้ไม่ถึงพันนะ กดสูตรติดไหมนี่อุ้ยสูตรติดอีกแล้วเฮ้ยสูตรนี้แม่งได้ผลว่าทุกคนไปทำตามมาได้นะและหนึ่งท้องหนึ่งม่วงม่วงมาก่อนเป็นสปริงมัตแต่แล้ว นี่กำลังทดโอ้ พอเลยผมไม่อ่านต่อเลยนะผมอยากหลับตามากเลยไปนั่งเล่นต่อเลโก้กันต่อปะทุกคน ฟิลลี่นะไอเวน G4 เนี่ยผมไม่อยากได้มาเลยจริงๆนะขอไปนะความหยาบ แต่มันก็ เห็นหน้ามาแล้วผมแบบ ไม่อยากเล่นเกมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราได้ปู่บอมมาชดเชยมานะ ถึงแม้เราจะเกลือตัวแดงแต่ว่า เราได้ปู่บอมมาชดเชยนะครับผมตรงนี้นะกดรับมา กดปิดไปนะครับผมแล้วก็ไปที่ ตัวละครเลยนะครับผมเราก็ไปที่เรื่องตัวละคร เกโลก็ดีนะ บอมดีสุดเชื่อผม โอเค ได้ปู่บอมมาแล้วค่าจากลาสิบกว่าล้านเพื่อมาที่นี่10 กว่าล้านคน หมัดเหล็กวายุไซโคนนะครับผมถ้าปู่บอมนะผมจำขึ้นใจเลย ไม่ใช่หรอกบิดมาหลายเซิร์ฟนะครับผมจำจนจำ skill ได้ อันนี้แทนไอ้ตัวนี้ไป แทนไปนะครับผมแล้วก็ G4 แทนฟูบุกิผมเราเล่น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  โอเค ไปปั้นบอมให้ตามทีมนะผมแล้วก็นี่เลยเมื่อกี้ที่ผมสุ่มได้มาใช่ไหม ผมจะมาอัพดาวเลยแล้วกันนะ ไหนๆมันก็เกลือให้เราละ อันนี้ EI โอเค ขออนุญาตไปเคลียร์ด่านสักครู่นะครับผมตรงนี้นะก็หลังจากเราไปเคลียร์ด่านมานะครับผมเราก็ได้เศษมาตรงนี้อีก1เศษนะก็กดใช้ไป และเราก็ทำการขาดอีก7เศษใช่ไหมเราไม่เป็นไรเรามีนี่90อ่ะผมมีไอ้กล่องเรียกตาอยู่90อ่ะผมถ้าผมตุ่มในตัวอะไรผมอัพดาวขึ้นได้หมดอ่ะ ตอนนี้ผมรวยมากเลยบอกเลยผมรวยเศษมาก โอเคอัพไปปูบอมเราก็ทำการขึ้น2ดาวด้วยนะครับผมตรงนี้นะก็ขออนุญาตอัพดาวปูบอมสักครู่ผมไม่ย่อยด้วย อันนี้ก็ ขาดเท่าไหร่นะเรามี7เรามี7ก็แสดงว่าเราขาด8โอเค ใช้ไปครับผมตรงนี้นะ อัพดาวไป2ดาวเรียบร้อยนะครับผมปูบอมนะ ผมขออนุญาตไปปั้นปูบอมสักครู่นะครับผมเพื่อทำมันพลังติดกับทีมนิดนึงนะโอเค ก็หลังจากเราไปปั้นปูบอมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพลังปูบอมเราก็อยู่ที่ 13,200 นะครับผมเราก็คือพร้อมเล่นแล้วนะตรงนี้นะตรงนี้ก็ขึ้นแค่กรอบฟ้าบวก1นะครับผมแล้วก็ skill ขั้น4นะครับผมแล้วก็ดาวตัวละครไปได้แค่2ดาวเท่านั้นนะครับผมตรงนี้นะคือไม่มีเศษ แล้วก็อุปกรณ์ก็เป็น HP ทั้งหมด4ชิ้นแล้วก็เป็นของฟ้า3ชิ้นนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็ตาเฉพาะตรงนี้ยังไม่ได้อัพนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาไปอัพฟูบุกินะครับผมตาเฉพาะตรงนี้ใครยังไม่เปิดไม่ต้องตกใจนะครับผมเพราะว่าคุณจะเปิดตอนเวล38หรือไม่ก็40นะถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะนี่อัพไป คืออัพฟูบุกิตัวเดียวครับผมเพราะว่าฟูบุกิเป็น ตัวแบกของเรานะ36ไป อันนี้ก็อัพไปเลยครับผมตรงนี้แล้วก็ขาดตรงนี้อีกเท่าไหร่ ขาดอีก30เราก็ นะ แลกมาเลย โอ้โหไม่พอด้วยขาดหนึ่งเนี่ยนะพี่ไม่เป็นไรครับผมเราไปฟาร์มในแลบวิจัยได้ นี่แลบวิจัยที่เพิ่งเปิดมาวันนี้นะมาฟาร์มกันได้นะครับผมตรงนี้ก็นี่นะครับผมเราผ่านด่านเรียบร้อยนะผมเราก็จะมารับของตรงนี้กันนะอ่ะนี่ที่เราต้องการเรามี2ละโอเค151กดออกไปเลย ปิดไปหน้าหัวหน้านี้นะก็กดออกไปอีกรอบนึง ไปที่ตัวละครแล้วเหมือนเดิมนะผมไปที่การ์ดแล้วก็ แน่นอนครับผมอัพให้ฟูบุกิตัวเดียวพอนะครับผมเพราะเป็นลูกรักของเราด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ นิดนึงนี่แล้วกันนะครับผมจากเวล25โอเคแล้วค่อยไปอ่านให้ตัวอื่นต่อนะครับผมตรงนี้นะเราขึ้นกรอบฟ้าให้ฟูบุกิพอนะเอาให้มันแบบมี เลือดนิดหน่อยนะครับผมให้มันแบบได้พลังด้วยนั่นแหละก็พลังผมตอนนี้อยู่ที่44นะครับผมเรายังไม่ได้ฟาร์มของม่วงนะตอนนี้คือเรายังไม่ฟาร์มของม่วงนะครับผมเราพลังเราจบที่44นะครับผมตัวละครสุดแกร่งที่เท่าไหร่22นะครับผมตรงนี้นะก็เป็นด้านฟูบุกิพลังอยู่ที่ 26,000โอเคเราจะไปทำการ ฟาร์มของม่วงกันนะครับผมผมขออนุญาตไปฟาร์มของม่วงต่อนะครับผมตรงนี้นะก็ไปที่สำรวจนะครับผมตรงนี้แล้วก็ไปที่ท้าสู้ราชานะครับผมแล้วก็ ต้องไปเคลียร์ด่านหนึ่งใหม่ทั้งหมดโอ้ย โอเคอุ้ยอ๋อผมไม่ได้กดไม่เป็นไร ปู่บอมมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ ก็เป็นโกเกสึเปิดก่อนแบบนี้เราต้องเอาโกเกสึออกไหมนี่โอ้โหยังแรงอยู่ ไม่เป็นไร เราออกตาหน้าได้ โอเค เอาโกเกสึออกนะครับผมขออนุญาตเอาโกเกสึออกเพราะว่าโกเกสึทำให้ฟูบุกิผมไม่ได้ ulti นะผมจะทำการเอาโกเกสึออก เพราะว่าไม่ต้องมีโกเกสึก็สู้ไหวนะครับผมเชื่อผม โกเกสึไม่ต้องยุ่งเลยนะครับผมสู้ไหวชิวๆเห็นไหม ชิวๆครับผมได้สีเขียวมาปล่อยๆมองข้ามแล้วมองโบแล้วไปครับผมด่านที่3ไปเคลียร์ด่านกันเรื่อยๆนะครับผมก็ดูไปได้นะตรงนี้นะเพราะว่าน่าจะเคลียร์ด่านไว้อยู่นะครับผมอ่ะ ฟูกิ ulti ไปทีเดียวหงายท้องหมดตรงนะครับผมตรงนี้นะคือปั้นฟูกิมาเพื่อเอามาลงด่านอันนี้โดยเฉพาะนะ เพราะเราจะรีบลงด่านนะครับผมตรงนี้นะเห็นไหมทีเดียวตายหมดกดท้าสู้แบบรวดเร็วกันเลยนะครับผมตรงนี้นะเรามีปองม่วงอะไร400โอเคครับผมผมก็จะไปฟาร์มสัก15ครั้งก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะไปครับผมไปฟาร์มกัน360ปอง ไปลุย ก็ตัดภาพมาหลังจากที่เราไปลงป่องม่วงจนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม360ป่องได้ของสีม่วงมาแค่2ชิ้นโอ้ น้ำตาซึม ลงไป360ป่องได้ของม่วงมา2ชิ้นนะผมน่าจะเป็นโจมตีผลต้านทานแล้วก็โจมตีกับบล็อก ก็ค่อนข้างดีนะจริงๆแต่ว่า เกลือไปไหมอะ โอ้โหของม่วงได้มา2ชิ้นเนี่ยนะแล้วของฟ้าได้แค่นี้โอ้โห โอ้โหเกลือมาก ถือว่าเกลือนั่นน่ะเราต้องลง15ครั้งอะ15ครั้งคูณ3คือเราลง45ครั้ง45รอบเราได้แค่2ชิ้น What the fuck ไม่เป็นไรนะ กดไป เราไปลองใส่ของกันดีกว่านะผมว่าพลังเราแบบพลังเรามันจะเด้งขนาดไหนนะไปดูอันดับกัน เราอยู่47ใช่ไหมมาดูกันนะครับผมว่าหลังจากใส่อุปกรณ์ทั้งตัวเราจะขึ้นมาเท่าไหร่ ชิ้นแรกที่ควรใส่ ป่ะผมใส่หมดอะตอนนี้ผมใส่หมดอะโอ้โหผมใส่ TM น่ะไม่ไหวแล้ว แม่งเฮ้ยอันนี้ผมต้องใส่ความเร็วไว้ว่ะโอ้โห แทบช็อก เพราะผมต้องใส่ของอันนี้ให้วัคซีนแมนนะครับผมของม่วงทั้งนั้น เพราะว่าจริงๆผมต้องใส่ speed ให้ทัชให้ฟูบุกินะครับผมเพราะว่าน้องจะได้แบบออก skill เร็วๆนะตรงนี้ก็หลังจากที่เราไปใส่ของม่วงมาพลังเราก็ ขึ้นมา30เรียบร้อยในเซิร์ฟเวอร์นี้30ก็อยู่ระดับตรงนี้นะอ่ะ1104นะครับผมตรงนี้นะก็ถือว่าขึ้นมาเยอะมากๆอยู่ ถือว่าขึ้นมาเยอะแล้วก็จะขึ้นไปต่อได้ด้วยถ้าเราไปอัพอ่ะเอ้ยแป๊บนึงนะ เวล40ผมลืมไปเลย เข้าไปที่ house ครับ figure เราปลดล็อกแล้วนี่หว่าผมลืมไปนะผม figure เราปลดล็อกนะเราก็ไปปลดล็อก figure กัน อันนี้อะไรนี่ อ๋อโอเค เขาจะมาให้เราสอนนะครับผมอ่ะไม่ดิเขาจะสอนเราใส่ไม่ใช่มาให้เราสอน หรือว่าอะไร โอเคใส่ไป ใส่เท่าที่เราจะใส่ไหวนะครับผมตรงนี้นะ โอเครับมาอีกอันนึง โอเค บอกมาอีกใส่เอ้ย200อันนี้ค่าอะไรอ่ะ จำนวนบอสสะสม20อ๋อโอเคผมยังไม่ตีบอสลืม โอเคกดตีไป โอเคนะครับผมเราก็กดออกไปนะครับผมแล้วก็ไปที่เฮาเหมือนเดิม Figure เราก็จะปลดล็อกเรียบร้อยนี่ไงชั้น3ปลดล็อกมา อุ้ยปลดล็อกทุกตัวอุ้ยเหลือนี่วะเหลือน้องหอยทาก ไม่เป็นไร400นะครับผมปลดล็อก400มา7ตัวก็74ใช่ครับผม74 28ก็เพิ่มมา2,800กว่าๆประมาณเกือบๆ 3,000นะตรงนี้นะ ถือว่าเยอะนะครับผมแล้วก็รับของมาด้วยโอเคได้ figure มาอีก2ชิ้น มันเป็นฐาน figure นะครับผมตรงนี้นะ ก็ใส่ได้อีก200กว่าๆใช่ไหมโอเค240ถือว่าเยอะอยู่ไม่ได้น้อยหรอก ชั้น4ต้องไม่เท่าไหร่45ป่ะ45โอเคไว้ก่อน ประมาณนี้นะออกไปเร็ว ไปดูอันดับกันนะครับผมว่าขึ้นมาเท่าไหร่จาก30จาก30โอ้ยไม่ใช่ตรงนี้อันนี้นะ จาก30ขึ้นมาเป็น19นะครับผมตรงนี้นะ top 19เรียบร้อยนะตรงนี้ ก็ขึ้น top 10ไหม เราขึ้นได้นะ top 10อะแต่ก็ขาด10,000อะทุกคน ไปไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะ มาดูนี้ดีกว่านะผม login อันนี้แจกอันนี้โอเคเรามีเยอะแล้วเป็น89เหมือนเดิม จะขึ้นไป90อีกแล้วนะตรงนี้ก็พยายามนะครับผมมาใช้ของกันด้วยหรือว่าใครจะหาของม่วงจากตรงนี้ก็ คุ้มเหมือนกันหาได้ผมก็จะกดไปละอ่ะหาของม่วง ของม่วงของม่วงมาผมพอเลย ไม่ออกว่ะโอ้โหอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหพี่ โอ้โห โอ้โหพอไม่ออก อันสุดท้าย ไปครับผม เรายังไม่ไปชั้นต่อไปนะครับผมเราก็จะเก็บไว้นั่นแหละอันนี้ประสานได้ก็กดประสานไป ประสานก็จะได้นี่ด้วยนะพวกตั๋ว ผมเคยกดประสานตรงนี้นะแล้วผมได้ตั๋วม่วงนะ ประสานออกไม่ออกตั๋วม่วงมาให้ผมอะ เนี่ยอย่างนี้ได้ตัวเหลืองก็ถือว่าเกลือแล้วก็ได้ตรงนี้มาเอาไว้แลกของด้วย ไม่เป็นไรนะครับผมตั๋วม่วงไหมตั๋วม่วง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  โอ้โหไม่เป็นไรนะครับผมก็เกลือไป กดต่อ ลุ้นตัวม่วงครับผมตรงนี้โอ้โหไม่ได้ไปต่อ ประสานได้เรื่อยๆนะครับผมเราใช้พลังงานเยอะนะ ไม่ออกเลยว่ะรอบสุดท้าย ปุ้ง โอเคไม่รู้ออกก็ไม่เป็นไร โอเครับมานะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ ไปที่ร้านค้านะครับผมร้านค้า ผมขั้นนี้ก็แลกได้ละโอเคเอ้ยตัวม่วงผมแลกได้นี่หว่า5ใบแลกมาเลย ป่ะครับผมไปลุ้นตัวม่วงอีก5ใบกันดีกว่านะครับผมจะไปแลกมา ตรงนี้ก็ ไปครับผมไปที่อัญเชิญดีเลิศคือผมไปเกลือมาไง แม่งผมไปได้นี่อะไรมาวะ ไอ SR 2ตัวจำได้ไหมทุกคนที่เราไปสุ่มมาก่อนหน้านี้ คือไม่ต้องลุ้นครับผมสีทองมันไม่มีทางออกมาแล้วอุ้ย ทำไมมันออกเยอะจังวะสีม่วงเนี่ยอย่ามาเกะกะไอ้กอริลลาไซบอร์กออกมาอีกแล้ว ถ้าผมไปดูเศษนะประมาณล้านประมาณล้านเศษละ อุ้ย ไม่ว่าจะระดับอสูรหรือมังกรโอ้โห กระบองเหล็กผมไม่ต้องการคุณคือมาตั๋วม่วงทั้งทีอ่ะ แม่ง แทบร้องช็อก แทบช็อกแทบร้องพร้อมกันเลยทางนี้แทบร้องช็อกเลย แม่งผมได้กระบองเหล็กมาครับผมทุกคนตั๋วม่วง10ใบนะได้สีทองมาก็ แย่หน่อย แย่หน่อยแย่หน่อยเลย ID นี้แย่หน่อย คือล็อกม้านะครับผมแต่ออกกระบองเหล็ก คือออกตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดในตู้เนี่ย คือเนี่ยกระบองเหล็ก ซิลเวอร์แฟงเอมิทันไนท์เนี่ย โอ้โห นะทำใจไป คือเควิน ทาซึมากิจอกให้หน่อยก็ไม่ได้ ออกมาก็ได้ ออกมาก็ดี แต่ ออกมาทำไม ก็ประมาณนี้ไอ้นี่ประมาณนี้นี่ซื้อประมาณนี้อ่ะไม่มีอะไรอัปเดตแล้ว โอเคทำอะไรหมดแล้วนะครับผมเหลือแค่ ไปลงป่องม่วงที่เหลือให้หมดก็ไม่มีอะไรแล้วโอเค ใครที่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วยังไม่กดไลค์และกดติดตามให้กันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเคนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ